ยินดีต้อนรับสู่ทำอาหารง่ายๆ ถ้าไม่ง่ายผมไม่ทำ Welcome to Easy Cooking Channel. If not easy, I am not cooking. วันนี้เรามาทำเบอร์เกอร์ไก่กินกันครับ เราจะมี2รสชาติ รสชาติน้ำพริกเผา แล้วก็รสชาติธรรมดาครับ เรามาทำซอสกันครับ เราจะใช้ มายองเนสแท้ครับ ประมาณครึ่งถ้วยครับ เราก็จะใช้ มัสตาร์ด ประมาณ 2 ช้อนชาครับ แล้วก็ ketchup ครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็เราจะใช้ แตงกวาดองหวานครับ หั่นมันเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณครึ่งถ้วยครับ เสร็จแล้วก็หัวหอมแดงครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ and ปาปริก้าประมาณ 1 ช้อนชาครับ น้ำตาลประมาณ 2 ช้อนชาครับ เสร็จแล้วก็ คนให้มันเข้ากันหมดเลยครับ ถ้าคุณอยากจะดูวิธีทำแตงกวาดองหวาน the link อยู่ใต้วิดีโอนี้ครับ อยู่ที่ใต้ความอธิบายครับ ถ้าคุณไม่อยากจะทำก็คุณซื้อได้ที่แมคโครครับ เรามาทำ French fry กันครับ ล้างมันฝรั่งให้มันสะอาดครับ ผมชอบเปลือกผมก็หั่นทั้งเปลือกเลย ถ้าคุณไม่ชอบเปลือกคุณก็ปอกเปลือกออกไปซะ หั่นฝรั่งเสร็จแล้วก็ให้มันเป็นชิ้นยาวๆครับ ใหญ่ขนาดไหนแล้วแต่คุณ หั่นเสร็จแล้วก็แช่น้ำเอาไว้ครับ ความแช่น้ำทำให้มันฝรั่งไม่เปลี่ยนสี แล้วก็ ล้างยางออกด้วยครับ หลังจากแช่น้ำเรามาต้มน้ำกันครับ น้ำเดือดเราก็จะใส่เกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะแอนใส่น้ำส้มประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่มันลงไปครับ ต้มประมาณ 10 นาทีครับ อย่าให้มันเละนะ นิ่มเกินไปครับ ต้มเสร็จแล้วให้มันพักประมาณ 5 นาทีครับ เราจะมาทอดมัน เราจะทอด2รอบครับ อันนี้เราจะมาทอดรอบแรกก่อนครับ ทอดประมาณ 3-5 นาทีครับ เราต้องดูอย่าให้มันฝรั่งเป็นสีทองอ๋อสีน้ำตาลครับ รอบแรกให้มันฝรั่งพักประมาณ 15 นาทีครับ หลังจาก 15 นาทีก็ทอดต่อครับ ตอนนี้ทอดให้มันเป็นสีทองสีน้ำตาลเลยครับ เสร็จแล้วก็โรยเกลือครับ แล้วแต่คุณจะเอาเค็มขนาดไหน มันฝรั่งของเราก็เสร็จแล้วครับ เรามาทำเบอร์เกอร์ไก่กันครับ ผมใช้ไก่บดประมาณ 350 กรัมครับ ทำได้ 3 เบอร์เกอร์ครับ โรยพริกไทยประมาณครึ่งช้อนชาครับ เกลือประมาณ 1 ช้อนชา and หัวหอมแดงประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ ผสมให้มันเข้ากันครับ เสร็จแล้วก็ผมจะแบ่งบดไก่ออกมาครับที่มันจะเป็น รสชาติน้ำพริกเผาครับ เบอร์เกอร์ชิ้นนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผา flavor ครับ อีกถ้วยหนึ่งมันก็จะเป็นรสชาติธรรมดาครับ ผมใช้แป้งทอดกรอบครับ ผมจะโรยพริกไทยลงไปใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนชา ใส่พริกก้าประมาณ 1 ช้อนชา เสร็จแล้วก็ผสมให้มันเข้ากันครับ ผมเอาน้ำมันใส่มือเพื่อไม่ให้ไก่มันติดมือผมครับ ไก่บดชุดนี้ก็จะเป็น รสชาติธรรมดาครับ ผมทำได้ 2 อัน ไก่ชุดนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผารสชาติครับ เสร็จแล้วก็เรามาทอดกันครับ แก๊สไฟอยู่ที่ประมาณตรงกลางครับ ผมชอบชีสบดครับ cheddar cheese ถ้าคุณมีชีสเป็นแผ่นๆก็ใช้ได้ครับ แล้วแต่คุณใช้ flavor ชีสแบบไหน หยุดตอนนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าผมชอบชีสของผมละลายครับ ผมก็จะใส่เข้าไปในเตาอบให้ชีสมันละลาย เตาอบผมตั้งเอาไว้ประมาณ 200 เซลเซียสครับ ถึง ความร้อนแล้วก็ผมก็จะ ใส่ไก่เข้าไป ก็ดูมันครับ อย่าให้ ชีสมันไหม้ชีสละลายแล้วก็เอามันออกมาครับ เรามาทำ ขนมปังเบอร์เกอร์กันครับ ใส่เนยลงไปครับ ตอนที่เนยละลายแล้วก็ใส่ขนมปังลงไปครับ ก็ดูอย่าให้มันไหม้ครับ ให้มัน พอดีพอดี ไก่เบอร์เกอร์ของเราก็เสร็จแล้วครับ เซิร์ฟได้เลยครับ ทาซอสลงไปเลยได้ครับ ซอสนี้กินกับแฮมเบอร์เกอร์ กินกับแซนด์วิช กินกับเฟรนช์ฟรายก็ได้ครับ อร่อยมากเลยครับ รสชาติเบอร์เกอร์ไก่อันนี้ก็คือน้ำพริกเผาครับ อร่อยครับ เฟรนช์ฟรายก็กรอบนอก นุ่มในครับ อร่อยครับ รสชาติเบอร์เกอร์ไก่อันนี้ก็รสชาติธรรมดาครับ อร่อยครับ อร่อยคนละแบบครับ เฟรนช์ฟราย กรอบนอกนุ่มในครับ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ